สวัสดีครับ กะ มื้อนี้นะครับกะ สิมา เว้าคุยนะครับ มาทำความรู้จักนะครับ ก่อนสิเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ ผู้ใดที่ ยังบ่รู้สิเตรียมเตรียมตัวจั่งใดนะครับ หรือว่ายังบ่รู้ว่าสิเริ่มจากหยังนะครับ ก่อน บ่ว่าสิเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ ก่อนเราสิเริ่มเลี้ยงนะครับ เราต้องรู้จักเจ้าของก่อนนะครับ แล้วก็มี ทิศทางที่ชัดเจนนะครับ ว่าเราสิเลี้ยงแบบใดนะครับ คันเป็น งัวขุนนะครับ งัวขุนควายขุนนะครับ เราต้อง มีโจทย์ก่อนว่า เราสิขุนจักเดือนนะครับ เราสิขายให้ไผนะครับ ไปขายหม้องใดนะครับ ตลาดอยู่หม้องใดนะครับ นี่คือโจทย์ คือเราเลี้ยงเราต้องมีตลาดนะครับ คันเป็นงัวขุนควายขุนนะครับ แล้วก็ระยะเวลาเท่าใด ต้นทุนเท่าใดนะครับ หัวอาหารนะครับ ใช้หยังแหน่นะครับ โรงเรือนนะครับ เราสิเฮ็ดแบบใดนะครับ ที่สำคัญที่สุดนะครับ เราต้องเบิ่ง หนึ่ง ต้นทุนเรานะครับ เราต้องรู้ว่า เรามีทุนหลายปานใด เราควรสิเลี้ยงแบบใดนะครับ คันมีทุนน้อยนะครับ ซื้อมาเลี้ยงโตสองโตนะครับ ก็แนะนำให้เป็นงัวโครงงัวซากนะครับ ซื้อมาขุนให้มันอ้วนแล้วขายนะครับ ไปขายตลาดได้เลยนะครับ หรือมีพ่อค้ามาให้กำไรเราก็ขายนะครับ เพราะว่ามันได้กำไรอยู่แน่นอนนะครับ คันได้ไปซื้อขุนแบบ งัวผู้นะครับ สอง สองปีสามปีมาขุนนะครับ ให้มันได้หกร้อยโลห้าร้อยโลเจ็ดร้อยโลจั่งซี้ครับ เราต้องจับกลุ่มกันนะครับ เพราะว่าหนึ่ง ทุนเราน้อยนะครับ สินค้าเราน้อยนะครับ การต่อรองเราก็ย่อมน้อยนะครับ เราก็สิถูกกดราคานะครับ ก็แนะนำให้คันสิเลี้ยงแบบนี้ก็ต้องจับกลุ่มกันนะครับ อย่างน้อยก็ให้มีพอความต้องการนะครับ รถหนึ่งนะครับ รถหนึ่งก็สิบเจ็ดสิบแปดโตนะครับ หกล้อหนึ่งนะครับ หรือสามสิบโตนะครับ เราต้องรวมโตกันให้ได้นะครับ ผู้ละโตสองโตรวมโตกันนะครับ แล้วก็ติดต่อแหล่งนะครับ คันมีหลายนะครับ เราก็ สิมีพ่อค้าเข้ามาติดต่อเองนะครับ คันเพิ่นรู้นะครับ บ่ซั้นก็ฝาก อัดวิดีโอนะครับ แล้วก็ add ไลน์ผมมาส่งมานะครับ เดี๋ยวผมสิลงให้นะครับ แล้วก็สิมีผู้เข้าไปเบิ่งนะครับ หลายนะครับ คนต้องการหลายนะครับ สายสายเนื้อนะครับบ่ต้องห่วง ตลาดบ่มีวันสิ้นสุดนะครับ แล้วก็ ขึ้นลงก็ตามราคาตลาดนะครับ บ่ขึ้นหลายลงหลาย เพราะว่ามันบ่ได้อยู่ที่ความสวยงามนะครับ วัดกันที่กิโลอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ คันสิเลี้ยงงัว งัว ต้นน้ำนะครับงัวต้นน้ำก็คือเลี้ยงลูกขายนะครับ ขายเราสิเลี้ยงแบบ ขายเพื่อ ไปสายเนื้อหรือว่าเราสิเลี้ยงสายพัฒนานะครับคันสายเนื้อนะครับก็ ตลาดมันกว้างอยู่แล้วนะครับเราก็ เบิ่ง ต้นทุนเรานะครับ มีหนึ่งคือเบิ่งเจ้าของก่อนนะครับเรา มีแปลงหญ้ามีพื้นที่บ่มีพื้นที่หลายปานใดนะครับ คัน เรามีทุนหลายแล้วเราสิเลี้ยงต้นน้ำจั่งซี้ครับ ก็ มันระยะเวลาการใช้เงินเราก็ต้องรู้นะครับว่า ปีหนึ่ง นะครับท้องเก้าเดือนนะครับ แล้วก็ ต้นน้ำนี่อย่างน้อยก็ต้อง อายุปีนะครับปี ปีหรือสิบห้าสิบหกเดือนนะครับ หรือว่าเราสิเอาไป พัฒนานะครับขายสายพันธุ์ อันนี้เราก็ต้องเน้นสายพันธุ์นะครับที่ดีนะครับในการผสมนะครับเพราะว่าหนึ่งเขาเบิ่งที่เรื่องความสวยงามนะครับคันเป็น บีฟมาสเตอร์เป็นชาโลเล่นะครับเป็นแบงกัสเพิ่นก็สิเบิ่งเหลี่ยมตัวนะครับ อัตราการแลกเนื้อนะครับเบิ่งมัดกล้ามเนื้อนะครับ ว่าสวยงามนะครับหรือว่าไปในทาง สายสายเนื้อนะครับ เลือดห้าสิบนี่ก็คันเป็นตัวผู้นะครับก็ตอนนี้ขาดตลาดอยู่นะครับเพราะว่าหนึ่งคือ ตลาดนี่ตัวผู้นี่เพิ่นเอาไปขุนนะครับตอนนี้ยังขาดตลาดอยู่นะครับก็ ก็ดีนะครับผมว่าตลาดบ่ตันนะครับแล้วก็ สินค้าความต้องการนี่ยังหลายกว่าสินค้าคือตัวงัวเนี่ยครับ บ่พอตลาดนะครับมันก็สิเฮ็ดให้เราเนี่ย บ่ตันนะครับ มีโอกาสไปได้ไกลนะครับ คันพัฒนาสายพันธุ์ เราก็ต้องเลือกคันไปสายเนื้อเราก็ต้องตลาดกว้างนะครับคันไปบราห์มัน บราห์มันเราก็ต้องเบิ่งโซนเบิ่งกระแส เบิ่งความนิยมของพื้นที่นะครับแล้วก็ของ จังหวัดที่อยู่ข้างข้างเรานะครับว่าเพิ่น นิยมหยังครับนิยมพ่อพันธุ์ใดที่เป็นที่นิยมนะครับ บอกแล้ว คนรู้จักเลยนะครับ บอกแล้วอ๋อครับครับนะครับ แล้วก็มีใบยืนยันนะครับบ่แม่นว่าสิตามใจเจ้าของนะครับ คันเราสิเน้นการตลาดนะครับ คันตามใจเรานะครับก็ถูกใจเราครับ แต่ว่ามันบ่มีผู้มักนำเราเวลาเราขายนะครับ มันก็สิถูกกดราคานะครับ คันสิเล่นสายพันธุ์เล่นนี่เราต้องเบิ่งความนิยมเบิ่งกระแส การตลาดนะครับ ว่ามันไปทางใดนะครับ เพื่อที่เป็นการง่ายในการขายนะครับ แล้วก็ คันเราสิเลี้ยงวัว ควายเนี่ยครับเราต้องเบิ่งว่า ไปพื้นฐานเราเลย เรามีพื้นฐานบ่นะครับ แรกแรกเลยต้องเบิ่งพื้นฐานก่อนนะครับ พื้นฐานนะครับเรามีความรู้หลายปานใดนะครับ เคยเลี้ยงมาบ่หรือมีประสบการณ์การเลี้ยงบ่นะครับ เบิ่งอาการงัวเป็นสัดนะครับเป็นบ่ สังเกตงัวเป็นโรคเป็นบ่นะครับ พวก โรค โทรมหรือว่ามีพยาธินะครับเราสังเกตจั่งใดนะครับ คันผู้เคยเลี้ยงเพิ่นก็สิเบิ่งเป็นนะครับ การคลอดนะครับ คลอดที่ เบิ่งแล้วเราพิจารณาแล้วว่ามันอันตรายนะครับเราก็สิได้ช่วยทัน จั่งซี้ครับเราต้องมีประสบการณ์ในการเบิ่งนะครับ คันบ่ทันมีก็แนะนำให้ศึกษา ก่อนนะครับ ศึกษาก็คือ ทั่วไปนะครับตาม YouTube ถามหมอไปอบรมนะครับ ตามปศุสัตว์นะครับ พอศึกษาแล้ว เราต้อง ลงมือเฮ็ดนะครับ เพราะว่ามันสิแตกต่างกันนะครับ ประสบการณ์ทฤษฎีกับ การปฏิบัตินะครับ มันสิแตกต่างกันนะครับ ผู้บางคนยังบ่รู้อยู่ว่าเจ้าของอยากเลี้ยง เพราะเห็นหมู่ได้แล้วอยากเลี้ยงหรือเลี้ยงเพราะมักอีหลีนะครับ คัน คัน เลี้ยงเพราะมักอีหลีนะครับ จั่งใดก็ไปรอดนะครับ แล้วก็บ่ขาดทุนนะครับ เพราะว่าเราเลี้ยงในระยะยาว แต่ว่า คันเลี้ยงเพราะ เห็นเขาเลี้ยงแล้วอยากได้อยากมีเห็นเขาขายได้โตแพงก็อยากเลี้ยงนะครับ เลี้ยงเพราะกระแสอันนี้ขาดทุนแน่นอนนะครับ เพราะว่าหนึ่ง เวลากระแสมันตกเราสิท้อนะครับ เวลาเราซื้อเราก็สิซื้อตามกระแส แต่เวลาเราขาย นะครับ มันก็สิบ่ได้ตามดั่งใจเรานะครับ เราก็สิท้อแล้วเราก็สิเลิกเลี้ยงไปนะครับ ก็แนะนำ คุยกับเจ้าของให้รู้เรื่องก่อนนะครับ ว่าเรามัก อีหลีหรือว่า ไปตามกระแส นะครับ อยากเฮ็ดอีหลีนะครับ หรือว่าเป็นอารมณ์แค่ชั่วคราวนะครับ คันตัดสินใจบ่ได้ก็ให้แนะนำไปลองเลี้ยงก่อนนะครับ ลองเลี้ยงกับคนที่มีนะครับ ลองไปศึกษานะครับ ไปเลี้ยงกับเพิ่นจักมื้อสองมื้อนะครับ จักอาทิตย์หนึ่งก็ได้นะครับ คันว่าง ไปขอเพิ่นเลี้ยงเลยครับ บ่ต้องเอาประสบการณ์ คือเพิ่นปล่อยไปเราก็ไปนำเพิ่นเลยครับ จนเราสิได้รู้กิจกรรมการเลี้ยงว่ามื้อเช้าเราต้องเฮ็ดหยังนะครับ แล้วก็พอเที่ยงเราสิได้เฮ็ดหยังนะครับ ช่วงใดเราต้องปล่อย ต้องกิน ต้องพัก เข้าคอกจั่งซี้ครับ พอเราไปแบบอาทิตย์สองอาทิตย์ พอไปแล้วเราหยุดนะครับ มันสิมีความคิดฮอดนะครับ คือบ่ได้เฮ็ด มันสิบ่เป็นอันอยู่นะครับ นั่นล่ะคือเราเริ่มซึมซับนะครับ ที่จะอยากเลี้ยงอีหลีนะครับ เริ่มมักนะครับ ที่สำคัญที่สุดคือเบิ่งพื้นฐานแต่ละคนมาบ่คือกันนะครับ คือพื้นฐานก็คือ หนึ่ง ความรู้ สอง พื้นที่ สาม เงินนะครับ บ่คือกัน เราต้องเบิ่งเจ้าของก่อนนะครับ เบิ่งพื้นที่นะครับ เบิ่งพื้นที่ว่าเรามีพื้นที่หลายปานใดนะครับ มีพื้นที่เป็นโคกเป็นหนอง หรือว่ามีแต่ที่เจ้าของนะครับ หรือว่ามีแต่ไร่แต่นา ปล่อยได้บ่นะครับ ยามเข้าเราสิเลี้ยงใดนะครับ การเลี้ยงแบบใหม่นะครับ เราก็ต้องปลูกหญ้านะครับ ก็คือลดพื้นที่นะครับ เลี้ยงแบบมีประสิทธิภาพนะครับ บ่ต้องหลายนะครับ คันที่บ่หลายนะครับ ก็เอาประสิทธิภาพนะครับ เอาคุณภาพนะครับ เขาว่านะครับ แต่ว่าคันมีที่หลาย ก็อยู่ที่การบริหารจัดการนะครับ <coughs> ว่าเราสิเลี้ยงแบบใดนะครับ แต่ส่วนเลี้ยงแบบใหม่นี่แนะนำให้เป็นเลี้ยงแบบมีแปลงหญ้าเป็นของเจ้าของนะครับ หน้าแล้งต้องมีตุนไว้นะครับ แล้วก็เบิ่งรอบข้างบางคนอยู่ใกล้หม้องอัดฟาง มีฟางหลายนะครับ ก็อัดไว้ บางคนอยู่ไกลนะครับ รถอัดฟางบ่ค่อยมี เราก็ต้องเตรียมหญ้าของเจ้าของไว้หลายหลายนะครับ แล้วก็จัดสรรปันส่วนคอกนะครับ คอกควรเฮ็ดแบบใดนะครับ เบิ่งแสงเข้านะครับ ยามมื้อเช้าแสงต้องเข้านะครับ ยามมื้อแลงแสงก็ต้องเข้า เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้คอกนี่แห้งนะครับ แล้วก็บ่ บ่ชื้นนะครับ มันสิบ่เป็นเชื้อรานะครับผม แล้วก็อย่าเฮ็ดให้น้ำขังนะครับ น้ำขัง อันนี้ก็บ่ดีนะครับ แล้วก็สองคือเบิ่งความรู้นะครับ ความรู้เราต้อง มีนะครับ เราต้องศึกษาก่อนนะครับ เบิ่งก่อน ไปหาข้อมูลนะครับ เรียนรู้ดีๆนะครับ สาม เงิน เงินนี่สำคัญนะครับ เราก็ต้องมาปรับว่า สมมุติว่ามีอยู่แสนหนึ่งนะครับ อยากเลี้ยงงัว แสนหนึ่งนี่เป็นเงินเก็บนะครับ แล้วเราฐานะบ่แน่นะครับ คันมีความจำเป็นมาลูกเข้าโรงเรียนค่าเทอมนะครับ ฉุกเฉินมา เราจำเป็นต้องขายนะครับ สิ่งที่สิได้กำไรเร็วคือแนะนำให้เลี้ยงแม่ลูกนะครับ แม่ลูกนะครับ มันสิได้กำไรเร็วนะครับ <coughs> กับงัวโครงนะครับ งัวโครงก็คือ คือซื้องัวจ่อยมานะครับ มาเลี้ยงนะครับ สองสามเดือนนะครับ ซื้อมาก็ฉีดยานะครับ ถ่ายพยาธิ ยาบำรุงนะครับ ให้หมอมาจัดการให้นะครับ แล้วก็ให้อาหารให้ไปจักสองสามเดือนนะครับ ให้หญ้าให้ฟางเนี่ย ให้มันกินอิ่มๆมันก็อ้วนแล้วนะครับ นั่นก็สิเป็นกำไรขึ้นมา <coughs> แล้วก็แม่ลูกนะครับ แม่ลูกข้อดีก็คือซื้อลูกติดมานะครับ โคมละจัก คันมีแสนหนึ่งก็ซื้อให้มันได้จักสองโคมนะครับ โคมละบ่เกินห้าหมื่นนะครับ ก็มาเลี้ยง คันเราให้เบิ่งลูกมันนะครับ คันลูกมันดีนะครับ เราก็เอาเลย แม่มันบ่ดี เราก็เอา เพราะว่าเรามาเลี้ยงขายลูกนะครับ เรามาเลี้ยงเนี่ย ซื้อมานะครับ ลูกได้สองสามเดือนบ่ทันทับเนี่ยครับ เราก็มาทับเอานะครับ เลี้ยงไปอีก เจ็ดแปดเดือนนะครับ ลูกก็สิได้ปีหนึ่ง เวลาจำเป็นเราก็ขายนะครับ สมมุติว่าซื้อมาห้าหมื่นนะครับ คู่หนึ่ง พอมาเลี้ยงปีหนึ่งนะครับ ขายลูกได้ คันเป็นตัวผู้นะครับ คันตีก็ อ่า ขายลูกก็สองหมื่นฮอดสามหมื่นนะครับ แล้วแต่ลักษณะงัว มันก็สิดึงทุนขึ้นมาสองหมื่นนะครับ ก็สิอยู่นำแม่ แม่อีกนะครับ สามหมื่น พอเราเลี้ยงได้ปีหนึ่งแล้วเนี่ย แม่มันก็สิออกลูกนะครับ ออกลูกมาก็สิเป็นแม่ลูก แม่ลูกก็คือทุนก็สิเหลือสามหมื่นนะครับ เพราะว่าเราขายอ้ายไปแล้ว นี่นะครับก็คือการเบิ่งการเลือกนะครับ อย่าฟ้าวไปซื้องัวแพงนะครับ คันซื้อใหม่นะครับ ไปซื้อนำคนมีชื่อเสียงนะครับ เขาขายได้แพงนะครับ เขามีประสบการณ์ เขามีความน่าเชื่อถือนะครับ แล้วก็นี่แหละครับสำคัญ มีคนเขาไปหาหลายนะครับ เขาก็สามารถกำหนดราคาที่สูงขึ้นได้ แต่พอมาอยู่นำเรานะครับ ก็สิถูกกดนะครับ เพราะว่าหนึ่ง เรายังบ่มีประสบการณ์นะครับ แล้วก็บ่ทันมีชื่อเสียงนะครับในการขาย ความน่าเชื่อถือก็บ่มีนะครับ ถึงสิเป็นงัวงาม ราคาก็บ่ได้ตามที่ ที่หวังนะครับ เผลอๆเราอาจขาดทุนนำนะครับ อันนี้ก็เป็น ความรู้นะครับเล็กๆน้อยๆอาจสิเหมาะสำหรับคนที่มือใหม่นะครับกำลังศึกษาที่จะเลี้ยงนะครับ คนยังบ่ทันมี ความรู้หลายปานใดนะครับ ส่วนที่คนเขารู้แล้วอันนั้นก็ บ่ได้ห่วงนะครับ มื้อนี้ก็ฝากไว้ ส่ำนี้นะครับ เป็นเป็นความห่วงใยนะครับสำหรับคนที่เริ่มใหม่นะครับ อยากให้เริ่มแบบ มีทิศทางนะครับ มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ บ่แม่นเลี้ยงแบบตามลมตามแล้งนะครับ มันเสียเวลานะครับ แล้วก็มันบ่ได้หยังนะครับ ซุมื้อนี้การเลี้ยงวัวบ่ได้เริ่มจากศูนย์นะครับ อาจสิเริ่มจากสี่จากห้าไปเลยนะครับ เพราะว่าหนึ่งคือ ไปถามประสบประสบการณ์คนอื่นนะครับ เราบ่จำเป็นต้องเสียเวลา ไปทดลองเองนะครับ ได้ประสบการณ์มาจากคนอื่นเราก็ระวังนะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับผม คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตามนะครับ แล้วก็กด Subscribe นะครับ คัน ผู้ใดนะครับ อยากปรึกษานะครับก็ โทรมานะครับ หาผมได้นะครับ ผมก็ให้คำปรึกษาได้ ส่ำความรู้ที่ผมมีนะครับ อาจสิเป็นประโยชน์นิดนึงนะครับก็ยังดีนะครับ เบอร์โทรก็ศูนย์เก้าแปดนะครับหกสามศูนย์สองศูนย์เจ็ดสามนะครับก็โทรมาได้นะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ